นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูการทำงานของเครือข่ายจะนะรักถิ่นนะครับ พวกเขาจะพาไปดูความคืบหน้าในการทำแปลงสาธิตสวนสมุนไพรพื้นบ้าน ที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา เพื่อสร้างความมั่นคงให้ทางอาหารและยาในพื้นที่ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ติดตามในนักข่าวพลเมืองครับ
วันนี้ชาวบ้านควนมาก ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา และภาคีเครือข่ายวิทยาลัยชุมชนสงขลา รพสตวังใหญ่ ร่วมกันนำพืชสมุนไพรพื้นบ้าน ที่ชาวบ้านได้นำมาบริจาคให้กับศูนย์เรียนรู้โลกบ้านฉันแอทควนมาก ได้นำมาลงแปลงปลูกในแปลงสาธิตทั้งหมด แปด แปลง โดยเน้นปลูกพืชสมุนไพรแบบสวนสมรม เพื่อให้คนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์
วางแผนกันว่าเราจะปลูก ปลูกแบบพืชสมุนไพรที่ มีสูตรตามตำรับยาสูตรต่างๆอะค่ะก็ออกแบบร่วมกันว่าพืชตัวไหนเหมาะจะอยู่ตรงไหนออกแบบให้มีความสวยงามสอดคล้องกับพื้นที่ด้วยอะค่ะ จากที่เราทำแปลงรองรับการปลูกไว้ใช่ไหมคะเราก็ประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคพันธุ์สมุนไพรพื้นบ้านจากพี่น้องในชุมชนควนหมาค่ะ ขิงข่าตะไคร้ ขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ ฟ้าทลายโจรที่พอจะหาได้นะคะคนละนิดคนละหน่อยบางคนให้มาเป็นกระสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวสมุนไพรเนี่ยเราไม่ได้ไปซื้อหาที่ไหนมาแต่เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชุมชนที่ เอ่ยปาก เรามาร่วมกันก็หยิบกันมาคนละไม้คนละมือต่อไปตรงนี้ค่ะก็จะกลายเป็นทุนทางสังคมทุนทางทรัพยากรที่คนในชุมชนเนี่ยค่ะสามารถมาใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
นอกจากนี้ทีมรพสตวังใหญ่ร่วมกันตั้งวงพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับชาวบ้าน ทั้งเรื่องการกินอาหารให้เป็นยา รวมถึงประโยชน์และสรรพคุณของพืชสมุนไพรแต่ละชนิด ที่สามารถนำมาเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย พร้อมกับสาธิตวิธีการทำน้ำสมุนไพรแบบง่ายๆ ที่สามารถนำกลับมาทำเองได้ที่บ้าน
ชุมชนบ้านควนหมากนี้นะคะ ก็เป็นชุมชนที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ การที่เราเข้ามาเราก็ให้ความรู้กับเขาในเรื่องของการใช้สมุนไพรให้ถูกวิธี ทุกคนก็คือ ช่วยช่วยช่วยกันทุกทุกอย่างค่ะ จนเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้สมุนไพรที่นี่ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เราใช้สำหรับรองรับ ความ กับสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็เป็น เป็นพื้นที่สำหรับรองรับว่าวันข้างหน้าถ้าถ้าโควิดระบาดเยอะกว่านี้ ความมั่นคงทางอาหารและยา น่าจะเป็นพื้นที่ที่แบบ สามารถช่วยพี่น้องในชุมชนในในวันข้างหน้าได้อะค่ะ
แปลงสาธิตสมุนไพรชุมชน นอกจากจะเป็นคลังอาหารและยาให้กับคนในชุมชนแล้ว ที่นี่ยังเป็นพื้นที่เรียนรู้ พื้นที่สร้างสรรค์ที่ทุกคนสามารถมาทำกิจกรรม ออกแบบพื้นที่ในการใช้ประโยชน์ร่วมกันบนฐานทรัพยากรที่มีอยู่ และหลังจากนี้ทางชุมชนเตรียมขยายเพาะพันธุ์พืชสมุนไพรพื้นบ้าน เพื่อส่งต่อให้กับกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่อื่นๆ ให้เกิดเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงทางอาหาร วรรณิศา จันทร์หอม เครือข่ายจะนะรักษ์ถิ่น รายงาน